หน่อไม้สองหน่อ ไปเผา ให้ตี
นี่น้องนี่ตี
เอ้ยตีมองไหนล่ะลูกโอ้ยอย่าตีกันใส่ใส่คำ ฮะ เขากัดไป บ่ได้กัดมันบ่ โอเค ตีโอ้ย ทั้งขี้แตก โอ้ยเบิ้งหน้าโอ้ยเบิ้งโสมหน้าแล้วเขาตีมองใดว่าเขาตีมองใดคำ ฮะ ใช่โอ้ยายยายเออ ใส่ลงแม่เบิ้งดู ฮะ เอาโซ่โซ่ ขาน้องตกมองใดเนี่ย
ตกบันได
แม่มันกันเอายายถือกัน เบิ้ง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 แม่เบิ้งกัน
ตกบันไดติ
ให้เบิ้งกัน โอ้สิมันขาตำหัน
อืมขี้แตกความ
โอ้ขี้แตกความ
โอ้ยลายขี้แตกความติลูกโอ
เออขี้แตกค้วาม
ยขี้แตกขี้แตก
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เบิ้งกัน
จ้า
แม่เบิ้งลักษณะกัน
ขี้แตกขี้แตกขี้แตก
ฟังแน่บัดนี้
ขี้แตกขี้แตกขี้แตก
ยายสิยายขันยายบอกว่าอย่าขึ้นไปให้ฟังความค้นแน่
ตึงตึงตึงใครขี้แตก
เออแล้วยางกัน เออโอเคปลอดภัยไล่ตามคน
เราไปล้างดากไป โอ้ยไปล้างดากไปล้างดากไปล้างดากโอ้ยใครขี้แตกคะใครขี้แตกคะ
อาบน้ำเลยไป แต่ว่า เขาได้แล้วละวะ พาอยู่ข้างนอกพาอยู่ข้างนอก แล้วท่านได้เฝ้าเขาปันได คนเนี่ยเขาจะเล่นเจ็บ ตีน้องตรงไหนอะลูก ใครตีน้องหนูตีน้องทำไม ใครตีมึงหน้าตาด้วยพี่น้อง เออ ตีตรงไหน ตีตรงไหนน้อง ฮะ ตีตรงไหน อืม ไป มันก็น่ะย้ายถามก็น่ะตีน้องตรงไหน ตีมองไหน ตีมองไหนตีน้องเอ๊ะอย่ากัด ตีน้องมองไหน ซุปบะเคียเนี่ยมือแรงไอ้แซ่บเถอะ อย่าขึ้นไปเด้อ
ไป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 มามามา มามา มา บ้านใครบ้านใครบ้านใคร ไห้บ่ต้องหันแม่นผู้ไห้บ่เนี่ย
ผู้ให้ไปแล้วทั้งขี่แตก
น้องก้อยน้องเพชร
แมน
นี่น้องสิ
เพราะว่าเขาจิญาติกันขึ้นบันไดนั่นละกันที่
ว่าผู้ใดไห้บ่หัน
เพชร
โอ้ มามาลูกกลับบ้านมามันมืดแล้ว
ขาเพิ่นได้นั่นนั่นขาเพิ่นถือไม้นั่น เพิ่นได้เจ็บขาเพิ่นอยู่มังหันนั่น นักรบย่อมมีบาดแผล เดี๋ยวคอยเบิ่งก่อนว่ามันไหลเข้า